สู๊สบายดีพี่น้องตอนเศร้าๆแขงเหื่อมือที่สองอยู่น้องลำจันพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนเศร้าๆพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศตอนเศร้าให้เบิ่งมีทีมดูเหื่อหลายๆทีมอะไรหม่องไรบอลผัวขาดเม่ยคลายก็ลายลายนิดหน้องเนาะมีฮันเฟอหฮันก๋วยเตี๋ยวแข่มาเบิ่งกอันอร่อเบิ่งกเฮ่อเศร้าเมยกินเฟย์ก๋วยเตี๋ยวได้พี่น้องเนาะดูต้องพูดกับสิบเป็นโรงดนตรีหนุ่มแสงเดือน กูนหมดละก็ติมาเก็บภาพบรรยากาศตอนเศ้าๆไปพี่ให้น้องพี่น้องเนาะไปไปบึงภาพบรรยากาศกันเถอะเอบรรยากาศตอนเศ้าๆคล้ายเฝออยู่เท่านั้นขายก๋วยเตี๋ยวขายเฝอคล้ายก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเนาะคล้ายหลายๆอย่างลูกเพือกกะลังมากนะพี่น้องเนาะผู้ที่เพิ่นที่ได้เขอหลอกหลอพี่น้องเนาะรอกสิบหกทีมเี่อก็ะลายลายเลยพี่น้องลายล้ำอยู่เลย กับจิพาพีพันองมาเลาะเบิ้งซะก่อนนี่แหละทางเบิ้งนี่นี่มักลไซเดอร์ขึ้นหนึ่งป๊าท้อเรื่อหน่อยน้องพี่น้องเนาะสมบูไทยสไลเดอร์เพิ่นนะี่แหละนี่เขาเป็นทางฟาร์มไส้น้องพี่น้องก็คือเป็นเอ่อมองกรรมการตัดสินผลการแข่งขันกับยูพีละอยู่ทางเบิ้งนี่นี่เนาะเนี่ย มีงานขามีโอ้หลายๆอย่างมีเครื่องเสียงมีผมเม็ดทุกอย่างเป็นน้องเนี่อะแก่ปุระปุยญ่เพิ่นกับศิมาเบิงึงทีมีกับจ,จุดตัดสินของจุดตัดสินเนาะเครื่องเสียงโอ้เครื่องเสียงลงพีเป็นน้องนๆทีมเพื่อกนกำลังนี่แหละท่านกำลังนี่แหละ โอ้เฮือกเขาหลายเลียหได้ล่ำอยู่เพื่อ16ล่ำี่นองยังเลือ16ล่ำนี้เลยิแ็งนม้มนเร็วน้องาต้องมาเลยต้อการต่อ้าพ่นกินปเป็นลงเพื่อบรรลุคืปนอนทางเบืองกนาะทางเบทางสงนันตอนนี้ก็สิเป็นทีมเพื่อเตรียมนะพี่น้องเนาะ พี่น้อยเพิ่นก็สิเปิดหน้าน้ำเปิดการแข่งขันอีกรอบมื้อนี้นะพี่น้องสิเป็นรอบชิ้นคือมื้อนี้เนาะพี่น้องหวยมันเป็นยังเนาะนี่เนาะโอ้มองกองเสียบ์ว่าพี่น้องเนาะเห็นเนี่ยเป็นกองเชียร์มาจากพี่น้องมาเป็นแพร่กองเชียร์ท่านท้าวเหนี่ยผู้เล่นได้เขารอบผู้หนึ่งเขากินเองนี่แหละน้องพี่น้องทางเบื้องนี้สร้างเบื้องนั้น นอนไปนอน่า,าขึ้นอนิคระบโอโหเจ็บเีทางร้องลำจันเพิ่นก็มาให้คำกำบอกบกำลังใจมาพี่น,น้องเนาะเพิ่นมาให้ยกำลังใจมาขึ้นในหล่นล้ำนี่แต่พี่แต่น,น้องมาพี่น,น้องเนาะหากักแพงมาว่าขึ้นกับม้วนขนาดเนี่ยพี่นอ้องเนี่ยดีมั้ยเนี่ย พี่น่องพอรางวัลพิจารณาสูงแน่ยู่ตอนนี้อยู่ทัา้งด้านตัวนี้ตอนนี้เราเขียนเนื้อคืองานมันก็สูงอยู่ด้ยบรรยากาศต้นเสาพี่น้องตอนนี้คิดภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องต้นเสาเขียนเนือน้องลำจันพี่น้องเพราะเ้าปฝ่ายปีดกอพี่น้องเนาะอันดับหนึ่งของประเทศลาวและอันดับหนึ่งในโลกหนึ่งเดียวในโลก หมอไตพระอ๋อพระไตบิดกับพี่น้องเนาะที่นี่แหละนะเปินเริ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะเริ่มท่านหนึ่งจะไปลงรุ่นตีนี่แหละพี่น้องไปมันขึ้นก็โอ้ยแต่มันมันมวนมวลลายเขาก็จะพาพพี่น้องไปลงงรุ่นตีซะก่อนเราไปลงเนาะพ่เอ็มีบางคนว่าโอ้ยให้บางงรุ่นตีน้ำเนยบางคนเผว่าเนาะ เป็นอาหารหน้าอ่างนะพี่น้องเนาะขึ้นกับปุ้ยปุ่มเป่าเอ้ยปลาปงเนาะปลาปุ่มเป่าเนาะพี่น้องเนาะของรางวัลก็หับได้ๆแต่วงดนตรีกับมวนมวลทั้งนี้มันขึ้นเลยใส่กันจนเป็นเหรอหอดตีหนึ่งตีสองจังได้เลือกล่าพาจากือ่็มือแรกนี่ยพ่นับป่ะกันนับอยู่กันจนหอดแจ้งกับแจ้งเอาอวาสันนอกพี่น้องเนาะ กอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้องดูทังนี้แสงเดือนนี่เป็นพี่น้องเขามาทางนี้ครับที่เป็นนั่นครัวเขามาทา้งบางนี้โอ้เมื่อคืนเพื่อนเขามาเด่นมาส้มน้ำลายหลายเดี๋ยวพี่น้องเลย <c oughs> ทีมงานเท่าเ <c oughs> นี่ยพี่น้องเมื่อคืนนี้เราว่าพี่น้องอย่างเบิง้งเราพี่หน,น่อเนาะเดี๋ยที่ทางเบิ้งนี้ บมไม่นี่นะเนาะนี่ข่ห็นไทยเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยบัดนี้ปปาดโถเ่น้องๆเนาะมึงขึ้นนี่โอ้ยแต่แมนมันมวนแห้งรน้องๆเนาะนี่แหละมึงขึ้นนี่กันในน้อวิธีมึงขึ้นกับยุ่นนี่กับขั้นเซว่าแล้วแหละแต่ขามีหัวทั้งกระสีนี่มันกับบั้นทอนลดลงกับการทเลาะวิวาทดน้องๆเนาะอีกอย่างนึงกับเอฟซีห้ากับ บ่ค่อยเป็นคนเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่ามาม่วนมาคืนมีแต่ความหักแพงน้ำกันสูบสุบคนพี่น้องเนาะนี่แหละรับหนุ่มแสงเดือนบ่ค่อยมีทะเลาะวิวาดดอกพี่น้องเนาะกาดีใจน้ำโย่เฮฟซี่เป็นพี่น้องแต่ว่ามือแรงนี่ก็เอ็มทีก็ยังใส่สุดเก้านี่แหละพี่น้องโอเดอร์แปดคับอเมเชอร์นะน้องคางละแปดใบพี่น้องเนาะแล้วก็ น,น,น,นะ 6, นี่อเมเจอหกใบน้าพี่น้องเนาะขาดแล้วหกเจ็ดใบนี่แหละกำลังม้วนน้าพี่พน้องเนาะอ่ะน้าพี่น้องบันเดียกที่พ่พี่น้องเลาะเบิงเตยตารางว่เาเปนายย็นอะไรยามือเสาเนาะพี่น้องเนาะกับไม่ทิ้งงานเท่านั่นแหละก็ะยังอยู่เพราะว่ามือในเสียเสียเตเวนเป็นบริกรนี่แหละพี่น้องทียมงานเท่ากับส่งเงี้ยของเวนน้าพี่น้องเนาะมือใน,นเพราะว่าเป็นงานสองมือเป็นเกษตรยู่ ดูน้ำสองมือเป็นยังขั้วอย่าน้ำสองมือเพราะว่าบริเวเดินทางกับพอที่เสพเต้เว้นเว่นบุญเพียงเฮือนเนี่ยจันบุบเออร์จันเบี้ยวเพื่อนเนาะเพิ่อนๆมีเด็กหน่อยมาหาอยู่เด้วยพี่สันมาเล่นน้ำจันเบี้ยวอยู่เอฟซีผลล่นหลายเพื่อนๆเนาะเอฟซีเป็จันเบี้ยวลงมาเล่นน้ำแล้วที่พักเนาะพี่น้องเนาะใส่ชุดก็มาณนี้ก็เนี่ยที่เป็นที่พักมีพนักงานสตาฟเข้าน้ำไหน อยู่พ well นักงานนั่นแหละนี่ยยี่ดีนะเออแต่เลขคนละนะเออเนี่ยยังเนาะบอกกับภายนอกไปเนาะอ่ะนี่แหละเราเราเป็นลูกเราอะเขาบอกเป็นยังเนาะพี่น้องอ่ะนี่อยู่งข้างหลังเบื้องหลังไปที่นี่แหละเบื้องหน้าเบื้องหลังขี้กากเต็มเลยวะจะยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะไปหยอกวันนี้หัวมโมยกันอยู่เบื้องหลังนี่แหละ กิดจะให้พี่ให้น้องหมูแกลงคือเกา่าหรือพี่น้องเด้อมาเที่ยวมาเล่นมาส้มน้ากันมาเบิ่งน้ากันวันนั่งลองสาวสัมดรงามสัมดรนักสงใายรอสัมไรมิตรภูณรารอน้องพี่น,อน้องเนาะอยู่นี่ละเ ο, นนด,ด,ดี๋ยวนนพี่น้องน้องวันดาได้ดีนี่น้องวันดาพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งพ,<อ> ο, พุ่นั้าข่าเบิ่งพุ่นบัดนี้เป็นอะไรเดี่ยวหน่อยถ้าเบิ่งฮบหนี่กับซิมี่ขบเมืดนี่มีดีเจปาลีมีดีเจ นี่เลยน้องสาน้องทั้งน้องสาวโอยหลายๆอย่างเหมือนเรื่อเกี่ยวดวงสีกำลังตื่นนอนกำลังแก๊ขีตาใหม่ๆพี่น้องเนาะคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี่น้อพี่น้องเนาะสือรุปไว้ซ้ำนี่ซะก่อนคลิปนี้คลิปหน้าจังหวะกันไหมน้องคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี่ก็ขอบใจไปทางเอฟซีทุกมงทุกบอลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฟังล่าฟังไทยผู้ที่อยู่กทมอลหรือผู้ทอยู่ต่างประเทศพี่น้องเนาะคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี่ยาเจ็บยาจนสุขใจสุขกายสู้ 三百里。<Somebody. S 2> <laughs>